เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าโปเกมอนแต่ละตัวที่เราดูหรือว่าเล่นเกมมันเนี่ยมันมาจากสัตว์จริง ๆ หรือเปล่า ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าโปเกมอนเนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งขึ้นมา แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสัตว์เลี้ยงโปเกมอนส่วนใหญ่มีพื้นฐานมาจากสัตว์เลี้ยงจริง ๆ และเจ้าสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยนะ ต่อไปนี้จะเป็นรายชื่อสัตว์บางชนิดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับรูปร่างของสัตว์เลี้ยงโปเกมอน ซึ่งคุณสามารถหามาเลี้ยงได้ในชีวิตจริง อย่างไรก็ตามคุณต้องแน่ใจว่าคุณมีพื้นที่ความรู้และงบประมาณต่างๆ ในการดูแลพวกเขาก่อนที่คุณจะพยายามเก็บมันไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ดูโปเกมอนหรือว่าเล่นเกมโปเกมอนมาก่อนนะ เพราะว่าบางชื่ออาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู 10 ตัวโปเกมอนที่เราจะได้พูดถึงเนี่ยไปกด Subscribe กับช่อง PRODx Creative ด้วยนะครับกดยังกดแล้วแหละกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค ตัวที่หนึ่งชื่อว่า Spring Hare หรือ Pikachu Pikachu หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามตัวละครหลักของการ์ตูนโปเกมอนเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์ฟันแทะบางประเภท และได้รับการอธิบายว่าเป็นสัตว์ที่แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นบางชนิด มันมักถูกระบุว่าเป็นสัตว์ประเภทของพวกหนูหรือว่าไพก้า อย่างไรก็ตามโปเกมอนธาตุไฟฟ้ามีคุณสมบัติที่เหมือนกันมากกับพวกสปริงแฮร์สปริงแฮร์มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าสปริงฮาร์สซึ่งเป็นสัตว์ฟันแทะสายพันธุ์แอฟริกัน สัตว์นั้นมี 2 เท้าเหมือน Pikachu มีปลายหูสีดำหางยาวและเท้าแบนยาว แต่น่าเสียดายที่สปริงแฮร์นั้นหายากในการค้าสัตว์เลี้ยงในสหรัฐอเมริกา ตัวที่ 2 ครับ นกโทโคคู นกโทโคทูแคนหรือโดเดคาบาชิ จะเห็นได้ชัดว่า Toucannon หรือเจ้านกทูแคนนั่นเองที่อยู่ในโปเกมอน หรือถ้าจะให้ระบุโดยเฉพาะเจาะจงก็คงเป็นสายพันธุ์โทโคทูแคนสายพันธุ์นี้เป็นหนึ่งในนกทูแคนทั่วไปที่ถูกกักขัง อาจจะมีราคาสูงถึงประมาณ 15,000 เหรียญเลยทีเดียว โดยนกทูแคนขนาดใหญ่นั้นมีการเลี้ยงดูที่ยากกว่าสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่า อย่างเช่นอาราคาลิสจึงถูกแนะนำว่าให้เก็บไว้ในกรงนกขนาดใหญ่ ตัวที่ 3 สุนัขจิ้งจอกเฟนเนกหรือ Fennekin Fennekin เป็นสุนัขจิ้งจอกเฟนเนกธาตุไฟ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างแดน ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก สุนัขจิ้งจอกตัวจิ๋วเหล่านี้เป็นที่ต้องการอย่างมากในเรื่องขนาดที่กระทัดรัด มีลักษณะที่น่าสนใจก็คือสายตาของมันเป็นจุดดึงดูดได้อย่างดีครับเพราะว่ามีตาที่สวยมาก ราคาของพวกมันดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นทุก 2-3 ปี อย่างไรก็ตามพวกมันค่อนข้างเสียงดังและไม่ค่อยอยู่นิ่งนัก น่าเสียดายที่สุนัขจิ้งจอกนั้นไม่ถูกกฎหมายในทุกรัฐในสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวที่ 4 นกเลิฟเบิร์ดสีเหลือง หรือ Chatot เจ้านกร้องเพลงชนิดนี้ในโปเกมอนมีลักษณะสีใกล้เคียงกับนกเลิฟเบิร์ดสีเหลือง ซึ่งถูกนำไปเลี้ยงเป็นอย่างมาก พวกมันถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงได้ง่าย ในการเลี้ยงดูด้วยราคาซื้อที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อีกทั้งพวกมันยังมีอายุยืนยาวเป็น10 ปี หากมีการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม วงเล็บว่าอาจมีอายุถึง 15-20 ปี ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดครับ ข้อแนะนำที่แพร่หลายสำหรับนกเลิฟเบิร์ดก็คือควรเลี้ยงไว้เป็นคู่เหมือนกับชื่อเขานั่นเอง ตัวที่ 5 ครับปลาจูบหรือ Luvdisc โปเกมอนตัวนี้ดูเหมือนจะมีพื้นฐานมาจากปลาจูบซึ่งเป็นสายพันธุ์ปลาจูบกันจริงๆด้วยเหตุนี้จึงมีชื่อว่า Luvdisc และรูปร่างที่มีลักษณะเหมือนหัวใจของพวกมันปลาจูบนั้นมีริมฝีปากขนาดใหญ่ที่ใช้ในการต่อสู้จริงๆดังนั้นจึงไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดปลาน้ำจืดเหล่านี้เป็นที่นิยมในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำต่างๆทั่วไปด้วย ตัวที่ 6 ทากทะเลหรือเชลล็อกนูดิบานส์หรือเรียกกันว่าทากทะเลมักมีสีที่ฉูดฉาดและมีทักษะพิเศษในการหาอาหารที่ซุกซ่อนเอาไว้ซึ่งบางชนิดจะดูแลยากมากโดยสายพันธุ์ที่ถูกอนุรักษ์ไว้มากที่สุดของสัตว์ทะเลที่เปราะบางเหล่านี้ก็คือทากทะเลผักกาดหอมที่กินสาหร่ายเป็นอาหารโดยสายพันธุ์อื่นๆนั้นจะบริโภคอาหารแตกต่างกันออกไปเช่นบางชนิดกินดอกไม้ทะเลขนาดเล็กเป็นอาหารและยังไม่เป็นที่แนะนำสำหรับนักเลี้ยงมือใหม่อีกด้วย ตัวที่ 7 ปูเสฉวนหรือ Dwebble โปเกมอนที่ล้ำค่าตัวนี้คือปูเสฉวนที่มีหินรอบตัวแทนเปลือกหอย ปูเสฉวนหลายประเภทนั้นมีอยู่ในร้านค้าสัตว์เลี้ยงรวมถึงสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนบกและใต้น้ำซึ่งปูเสฉวนบกนั้นได้รับความนิยมมากที่สุดมักจะตายอย่างรวดเร็วและตายกันเป็นฝูงด้วยเหตุผลในการเลี้ยงดูที่ไม่ดีคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าพวกมันต้องอาศัยอยู่ในตู้ปลาขนาดใหญ่ที่มีความชื้นสูงมีทะเลทรายลึกมีพื้นที่ในการปีนป่ายและการเข้าถึงเกลือและน้ำจืด ตัวที่ 8 อาร์มาดิโลหรือเชนชู เชนชูเป็นสัตว์ในตระกูลตัวนิ่มซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงที่สุดกับอาร์มาดิโล3แถบพวกมันไม่ได้รับความนิยมในฐานะสัตว์เลี้ยงแต่ถูกนำไปขายเป็นครั้งคราวโดยมีราคาประมาณ 2,500 ถึง 3,000 เหรียญสหรัฐสายพันธุ์เฉพาะนี้เป็นตัวนิ่มชนิดเดียวที่สามารถม้วนตัวเป็นลูกบอลได้อย่างสมบูรณ์พวกมันไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในสหรัฐอเมริกาและแตกต่างจากสิ่งที่คนในบางรัฐอาจเห็นในสวนหลังบ้านของพวกเขาก็ได้ ตัวที่ 9 กระรอกบินหรืออีวอนกาโปเกมอนตัวนี้ถูกอธิบายไว้ว่าเป็นสัตว์ฟันแทะดังนั้นจึงเป็นกระรอกบินแทนที่จะเป็นชูการ์ไรเดอร์สัตว์ฟันแทะเหล่านี้ได้รับความนิยมน้อยกว่าในยุคหลังแต่ก็ยังสามารถหาซื้อมาเลี้ยงได้อยู่โดยผู้เลี้ยงสามารถนำกระเป๋าแบบพิเศษมาใช้สำหรับกระรอกเด็กเพื่อช่วยสร้างความคุ้นเคยระหว่างเจ้าของกับพวกมันได้อีกด้วยซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตัวที่ 10 ตัวสุดท้ายครับกุ้งมือปืนหรือ Clauncher Clauncher เป็นโปเกมอนตระกูลกุ้งชนิดหนึ่งอาจจะเป็นสัตว์พันธุ์กุ้งมือปืนมีกุ้งมือปืนไม่กี่ชนิดที่ถูกเลี้ยงไว้ในตู้ปลาโดยจะมีลักษณะสีแตกต่างกันออกไปพวกมันมีความสัมพันธ์ทางชีวภาพที่น่าสนใจกับปลาบู่สายพันธุ์เฉพาะบางสายพันธุ์เนื่องจากกุ้งนั้นตาบอดปลาเหล่านี้จึงคอยดูแลที่อยู่ของพวกมันในขณะที่เหล่ากุ้งทั้งหลายทำหน้าที่ดูแลทำความสะอาดพื้นที่แทน และนี่ก็เป็น10โปเกมอนที่เราสามารถหามาเลี้ยงได้จริงๆแล้วเราอาจจะมีอีก10ตัวแต่ว่าเราขอหาข้อมูลก่อนเพื่อที่จะเป็นคอนเทนต์ในถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคอนเทนต์สาระเร็วของเราที่จะเป็นสาระและนำมาพูดเร็วๆให้คุณฟังและได้ความรู้ไปด้วยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง PRODx Creative เอาไว้เพื่อคอนเทนต์ดีๆในอนาคตนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยและเดี๋ยวสาระเร็ว EP น่าจะเป็นเรื่องของอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP หน้าครับแล้วเจอกันในสาระเร็ว EP หน้าครับ ผมครับ